สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ นวลเนียอีกแล้วนะครับผม นวลเนียวันนี้ มาไต่แรง เกรด4นะครับผม ไต่แรงเกรด4เอาตอนนี้เอาไฟฉายสีม่วงมานะครับผม add-on โหดๆไปเลย ตอนนี้จัดเต็ม ไม่รู้ฆาตกรตัวอะไรนะครับผม ปั่นเครื่องไปก่อนครับเก็บแต้มครับ แต่เราจะไม่ได้เกรดบวกนะครับผม ตอนนี้ฆาตกรเป็น ตัวเลื่อยนะครับผม ตัวเลื่อยมาแล้วจังหวะนี้ เลื่อยติดนะครับผมเมื่อกี้เขาเลยติดนะ เราวิ่งขึ้นเข้าบ้านใหญ่ไปเลยเขาตามมาหรือเปล่านะ เหมือนจะหลงเขายังวนอยู่เลย ผมวิ่งมานี่แล้วเพื่อน วิ่งมานี่แล้วเพื่อน ยังวิ่งหลงอยู่เลยนะ แต่เขาหลงอยู่ในแมสนี้เราก็เลย เรียกสักหน่อยเข้าตู้ดังๆสักหน่อย เรียกเขามาสักหน่อยเอาเขาไล่เพื่อนอยู่นี่เอง รอฉายครับผม รอฉายครับไฟฉาย สีม่วงมันจะโหดขนาดไหน ตอนนี้จังหวะนี้ หลอกไปหนึ่งที <laughs> ถ้าเขาตีผมก็โดนผมแล้วนะเหมือนเขาจะเลื่อยตาม เป็นวิธีการหลอกอีกวิธีหนึ่งนะครับผม นี่ก็วิ่ง รอช่วยเพื่อนไปครับผม ฆาตกรไปไหนไม่รู้นะตอนนี้ เพื่อน หยุดก่อนหยุดก่อน โอ้โห วิ่งติด ถ้าฆาตกรวิ่งมาผมน่าจะโดนนะจังหวะเมื่อกี้ มองหลัง ไม่มองไม่วิ่งไม่มองทางนะวิ่งมองหลังนี่น่าจะโดน แต่เขาเลื่อยมาครับผม เรายังจะฝืนปั่นอยู่ไหม เพื่อนโดนไปทีหนึ่งครับผมรอฉายครับ เมกโทมัสวิ่งขวางหน้าทำไมวะอีบ้านนอก วิ่งเข้าบ้านใหญ่กันก่อนครับ ฮิวกันก่อน เอาแต้มก่อนครับช่วงแรกๆในช่วงหลังๆเราจะ ออกล่ามันเองครับผม เราเซฟไฟฉายเราไว้ก่อน ช่วงหลังๆมาเราได้ใช้แน่ แต่เราจะออกไปล่ามันเอง มันไม่ได้ล่าเราเราเป็นฝ่ายล่ามัน แต่เราจูบเองเพื่อนไปเลยวิ่งไปเลย เหยื่อมันติดกับว่ะ เหยื่อมันติดกับจังหวะนี้โอ้โห ส่วนเล่นเก่ง อยากเก่งไอ้ตัวเนี้ย มันหลอกไฟยับเลยว่ะแต่ว่าทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้องชาย จังหวะนี้วิ่งติดครับผม เขาจะเลื่อยครับเขาจะเลื่อยอย่างเดียวเลยเราโยกโอ้โหเกือบโดน ถ้าเขาตีผมก็ น่าจะ ล้มไปแล้วนะครับผมว่า มัวแต่มันเลื่อยผมครับไม่ยอมตีทีจังหวะแรกเหมือนกันครับผม เขาไม่ยอมตีผมนะ ยังวนอยู่ครับยังคงเล่นไม้นี้อยู่ ยัง แล้วทำไมไฟข้างหน้าเขาหาย ช่างมันละกัน ยังวนอยู่ครับผมจังหวะนี้ตีผมยังไม่โดนอีก ไม่ไล่แล้วครับผมจังหวะนี้ เขาวิ่งไปละเดี๋ยวผมวิ่งไปรับก่อน อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่ไล่ต่อไล่ต่อ คงวนอยู่ครับเขาเลื่อยมานะ ยังคงวน ไม่ไล่แล้วครับผม เนี่ยเราจะเป็นฝ่ายไล่เขาเองครับผม เอาเมื่อกี้เขาไม่เห็นเพื่อนเหรอเมื่อกี้ถ้าเพื่อนโดนเลื่อย นั่งปั่นเครื่องโง่ๆตรงนี้ อาจจะโดนเลื่อยล้มได้นะครับผมนี่ปั่น3ครับผม ปั่น3แต้มเยอะนะครับ มันจะได้ แต้มร่วมมือ แต้มร่วมทีมอะไรสักอย่างบวกเป็นพันเลยนะครับผมถ้าเครื่องเสร็จ หรือเครื่องไม่เสร็จก็ตามครับ ถ้าเราปั่นได้นานที่สุดมันจะดีมาก จังหวะนี้เพื่อนโดนปาดไปครับผม มีไฟฉายเราช่วยนะ เขาอุ้มเปล่าอุ้มนะครับผม นี่ครับผมฉายไปเลย จังหวะนี้1 step จะเป็น1 step จัดไปอีก1สว่างครับผม2 2ว่าง3สว่าง ตาบอด3ทีติดครับผมจังหวะนี้ เพื่อนปั่นเสร็จเลย จังหวะนี้ โดนผมไป3สว่างแล้ว วางไปดีวางไปดี บอกแล้วได้ใช้แน่นอน ยังคงไล่คนเจ็บอยู่นะครับผมฆาตกร รู้จักการเล่นและ killer น่าจะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับผม จังหวะนี้เลื่อย ตามเพื่อนผมเข้าบ้านใหญ่ไปแล้วครับ ผมยังรออยู่นะยังคงรอ support อยู่นะ เพราะผม ขี้เกียจปั่น แค่นั้นเอง มันไม่ตื่นเต้นครับผม จังหวะนี้เพื่อนยังไง ยังคงวนอยู่ ยังคงวนอยู่ผมก็เสียวเขาปาดมาตีผมเหมือนกันนะ จังหวะนี้ที่เพื่อนล้มไม้แล้วผมต้องเข้าไปฉายแล้ว จังหวะนี้ หนึ่งวางหนึ่งวางเรื่อยดิ <laughs> เรื่อย เรื่อยเรื่อยติดไปดีเรื่อยติดไปดีตาบอดอ่ะตาบอดอ่ะฮัลโหลไล่เลยครับผมจังหวะนี้คงโกรธ คงโกรธผมแล้วจังหวะเนี้ยเลื่อยมาแล้วหลบต้นไม้ครับผม ต้นไม้ในแมปว่าใช้ได้นะครับผม อยู่หลังต้นไม้ไว้ครับ ถ้าโดนเลื่อยโค้งแม่นๆเลื่อยเล่นเป็นนี่ก็ รอดยากนะครับผม พวกมุมต้นไม้อะไรนี่ เลยชนไปอีกแล้วครับ จังหวะนี้ผมวิ่งฉีกออกมา เพราะเวลา เลื่อยมัน เวลาเลื่อยมัน เลื่อยชนสิ่งของนะครับผมมันจะมีสตันครับ นานมากผมเคยเล่นละสตันนานมาก เราวิ่งฉีกได้สบายเลยกว่าจะ จบโอ้ยลิ้นพันกว่ามันจะสตันเสร็จ ก็เราก็วิ่งฉีกออกไปไกลแล้วครับผม ถ้ามันเลื่อยมาไกลๆเลยนะ ผมก็ยังเล่นแมส เล่นไม้นี้อยู่ครับผม วิ่งฉีกเข้าในดีกว่าไม่สนุกเลย สโลไล่หน่อยไล่หน่อยไฟฉายเหลืออีกตั้งเยอะนะครับผม ใช้ได้อีก 2-3 ทีเลยนะครับ จังหวะนี้เราวิ่งหาเขาเลยครับ เราโดดเสียงดังไปเลย เครื่องนี้เหมือน เสียงเครื่องดังๆนะเสียงเครื่องดังๆนะ ปั่นสักหน่อยนะครับ ปั่นกันสักหน่อยละกัน เรียกโดดเรียกโดดเรียก เพื่อนอย่าโลกดิ มาแล้วนะ มาแล้วมันมาแล้วครับผม เราแอบหลัง นี้ก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกัน จัดไปหนึ่งสว่างเอา ไปไหนเพื่อนโอเคโอเค โอเคโชคดีนะเพื่อน อยู่นี่อยู่นี่ฮัลโหล แล้วก็ วิ่งเฉียวมาครับผม รอเขาเลื่อยแล้วก็วนครับหาอะไรวน จังหวะนี้ มันฉายไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ หมุนไว้ดี72 72ไปทีหนึ่ง แต้มเราตันแล้วนะ เราสบายละ ถ้าเราตายเราก็บวกอยู่แล้วนะครับผมจังหวะนี้ แต้มหนีเราตันแต้มเครื่องเราต้องไปปั่นเพิ่มอีกนิดหน่อยครับผม เพื่อเอาชัวร์ วันนี้ เข้ามาเล่นแมทในรอสตันได้ไปหนึ่งที ย่อไป วันนี้หลอกไปหนึ่งทีตีไม่โดนครับผม วันนี้วกกลับมาหนึ่งที <laughs> แต่ต่ออะไรอะฆาตกรถึงกับแบบว่างงครับ ไม่รู้จะไปทางไหนอะ แต้มอะไรสูงสุดมาแล้วครับผม ทีนี้เราตายแล้วก็แต้มไม่ลดแล้วนะ แต้มบวกแน่นอนครับ เป็นการไต่แรงอีกหนึ่งวิธีนะครับผม ก่อนที่เราจะไป ก่อนที่เราจะออกไป ให้ฆาตกรไล่หรืออะไรเงี้ย เราไปปั่นเครื่องก่อนครับ ไปหาปั่นเครื่องกับเพื่อนอะไรเก็บแต้มไปก่อนครับ แล้วหลังๆแล้วก็ ไปไล่ฆาตกรเอาเองนะครับผม ให้ไปวิ่งให้ฆาตกรไล่ครับ แค่นั้นเองครับผม หรือต้นเกมเราโดนไล่เราก็ หาแมสวนดีๆไปเลยครับผม จังหวะนี้เข้ามาละ ผมขอ วกกลับไปก่อน ยังคงเปิดอยู่ ประตูนี้ยังของเราอยู่ ขอตีว่าวครับผม ตีว่าว ฮัลโหล ประตูนี้นี่ยังของเรา โดนไปหนึ่งทีครับ วนๆ เราต้องออกประตูนี้ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ เราต้อง ค่อยๆนะครับผม ค่อยๆเล่นนะครับผม จังหวะนี้มันเสี่ยงมาก เหมือนเพื่อนจะใช้ขวดนมนะครับผม หรือเข็มฉีดยามันหายดีแล้ว เมื่อกี้โดนตีไปทีหนึ่ง จังหวะนี้รอตรงไม้ครับ รอสตัน ยังคงเฝ้าอยู่ครับผม เลยตัวนี้ยังคงไม่ไปไหน สตันไปหนึ่งทีครับผม เข้าไปเลยครับ วิ่งไปเลยครับผม เพื่อน โอ้ เพื่อนบล็อกให้หนึ่งทีนะครับผม จังหวะนี้น่าจะรอด รอดแน่นอนครับผม สองคนตอนนี้ อีกสองคนน่าจะอยู่ประตูนู้นนะครับผม บวกแน่นอนครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบาย